ครับ ครับผมจากช่างโบ้นะครับผมวันนี้หัวข้อของเราก็ จะมา พูดถึงเรื่องการผ่อนนะครับเพราะว่า เป็นประสบการณ์ตรงจากจากผมนี่แหละนะครับผม <coughs> ก็คือใครอยากมีรถบ้างใครอยากได้บ้านบ้างนะครับหรือว่าใครอยากได้สิ่งของอะไรก็ช่าง ที่เราไม่มีเงินสดไปซื้อนะครับแต่เราอยากผ่อน เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ก็คือ การผ่อนลมก่อนผ่อนจริง ทำยังไงอยากจะทราบไหมครับผม ก็คือ การผ่อนลมก่อนผ่อนจริงก็คือการเช็คว่า เราสามารถผ่อนสินค้า ตัวนี้ได้ไหมนะครับ โดยวิธีการนะครับผม วิธีการก็คือหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราจะผ่อนรถสักคันใช่ไหมครับสมมติว่า รถ ราคาผ่อนต่อเดือน ไม่ไม่พูดถึงเงินไม่ไม่พูดถึงเงินดาวนะครับลดราคาผ่อนต่อเดือน เอาเดือนละ ห้าพัน ละกัน การผ่อนลมก่อนผ่อนจริงก็คือเอาเงิน ห้าพัน เนี่ย เปิดบัญชีที่เราไม่ไม่มี เอ ที เอ็ม ไม่มี iBanking แล้วก็เอาเงิน ห้าพัน เนี่ย หยอดใส่บัญชีตรงนี้ไว้โดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องเขา ทำให้ได้หกเดือน นี่คือการผ่อนลมนะครับ ทำให้ได้หกเดือนนะครับ ถ้าเรา ห้าพัน เนี่ยใส่ในบัญชีที่ว่าเราจะผ่อนลมเนี่ย โดยที่ไม่ติดขัดเลยภายในเดือน ทุกเดือนนะ โดยที่เราไม่ติดขัดเลยเนี่ย ภายในหกเดือนก็แสดงว่าเราก็สามารถที่จะผ่อนรถคันนี้ได้ <coughs> หรือจะผ่อนบ้านหลังนี้ได้หรือจะผ่อน มือถือ อาจจะเดือนละพันห้าเนี่ย อาจจะหยอดลองดู ลองผ่อนลมไปดูสักสักหกเดือนนะครับหรือว่าใครอยาก เช็คเราเองว่ารายได้ของเราเสถียรไหมให้ ผ่อนไปสักสิบสองเดือนก็ได้นะครับปีหนึ่งประมาณนี้ ถ้า เราไม่ติดขัด หรือเราไม่ไม่ไปยุ่งกับเงินก้อนนี้เลยแสดงว่าเราสามารถผ่อนได้นะครับแล้วก็เราอาจจะ เก็บเป็นเงินดาวก็ได้แล้วก็เริ่มผ่อนได้เลยนะครับผม เทคนิคก็คือ เงิน ห้าพัน ที่เราเอาใส่ในบัญชีห้ามแตะต้องนะครับ ถ้าไม่มีการติดขัดเลยเราสามารถผ่อนสินค้าชิ้นนั้นได้นะครับอันนี้คือเป็นการผ่อนลมก่อนผ่อนจริงเพราะว่าถ้าเราผ่อน แล้วติดขัดก็อย่าลืมนะครับว่ารถ อย่างน้อยก็ ห้าถึงหก ปีใช่ไหมครับ ไม่ใช่เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับ ห้าถึงหก ปีระยะยาวเราอยู่กับมันยาวๆนะครับส่วนบ้าน บ้านเราอยู่กับเขาสามสิบปีนะครับการผ่อนลองผ่อนลมดูก่อนนะครับผมแล้วค่อยเริ่มผ่อนจริง นะครับผมหกเดือนถึงปีหนึ่งลองเก็บเงินดูนะครับผมขอบคุณมากครับ